ไปอยู่ที่เชียงใหม่ มีงานประชุมของพรรคหรือของรัฐบาลไม่แน่ใจ ในระหว่างที่ภาคใต้เนี่ยเกิดน้ำท่วมขึ้นมา คนก็บอกว่าทำไมไม่ภาคใต้ จนถึงณเวลานี้เนี่ยก็ยังไม่ไป
เพราะว่าในสมองของคุณแพทองธารรู้จักแต่คำว่าเชียงใหม่กับเชียงราย เพราะบ้านเกิดเมืองนอนของคุณพ่อคุณแม่หรือจะอะไรก็แล้วแต่
เวลานี้อยู่กรุงเทพก็ยังไม่ไป
ก็ไม่ก็นี่ไม่ฮะแต่ว่าขึ้นไปเชียงใหม่กี่ครั้งแล้วฮะ
อืม
ใช่ไหมซึ่งมันไม่มีความสมดุลเลยเพราะว่าที่อื่นๆมันก็มีประเด็นปัญหา แต่อะไรใจมันก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ไปหมดแล้วเงินก็จะลงไปตั้งเท่าไหร่หมื่นห้าพันล้านบาทใช่ไหมครับอ่าฮะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็หมายความว่าไม่ได้มีสติอะไรเลยนี่มันก็เป็นชี้ซึ่งปัญหา
เยอะกว่านั้น
นะฮะว่าไม่ใช่ว่าใจดำต่อคนใต้ แต่เพราะว่าสมองมันไม่คิดไม่ได้เท่านั้นเองครับ
ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เธอก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ห่วง สามีก็เป็นคนใต้ ครอบครัวสามีก็เป็นคนใต้ อย่างนี้จะเรียกว่าไม่รักคนใต้ได้ยังไง
ผมว่ามันคนละประเด็น
ก็โดนโต้กลับไป
มันก็ก็แน่นอนฮะแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่กลายเป็นตัวตลกในโซเชียลมีเดีย
นี่ไง
มันไม่งามอ่ะไอ้อันนี้แล้วตัวเองก็ต้องรู้
อืม
ใช่ไหมครับคนไม่ได้พูดในเชิงเชิญชื่นชมมันเป็นตัวตลกอ่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยเป็นตัวตลกการเมืองของประเทศไทยได้อย่างไรไม่สงสารลูกเหรอ
อืม และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเนี่ย หลายคนมันเกิดความกังวลใจ มันไปเชื่อมเอากับเรื่องในอดีตที่คุณทักษิณบอกว่าพื้นที่ไหนเนี่ยถ้าไม่เลือกเขา เขาจะไม่ส่งงบประมาณไม่ให้ความเหลียวแลสนใจลงไป
คืออย่างนี้ฮะมันเป็นความแคบในหัวใจของคุณทักษิณ
ครับ
มันคงอยู่ใน ดี เอ็น เอ แก้ไม่ได้ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณอะไรนิพิษ
อืม
และกลุ่มที่คุยกันก็จะต้องออกมา พูดจา
อืม
และต่อต้านเรียกร้องความยุติธรรมแล้วก็บรรดาสสโดยเฉพาะทางฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
จะให้งบประมาณมาไปลงที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ซะเสียอย่างเดียวหรือ
อืม
ทำไมไม่กระจายให้ทั่วถึงและอะไรที่ขาดก็ต้องเติมให้เต็ม
อืม
ใช่ไหมฮะก็กลุ่มนี้แหละครับกลุ่มปัญญาชนนำโดยคุณนิพิษ
อืม
พวกพรรคพรรคฝ่ายค้านไปไหน
อืม
แวดวงวิชาการที่ไหนโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยตั้งเยอะตั้งแยะที่ภาคใต้ท่านอาจารย์ทั้งหลายไปนั่งอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วฮะ
อืม คือ คือ เอาตรงๆนะทุกผมถามนิดนึง ไอ้การที่ไม่ไปของคุณแพทองธารเนี่ย มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่อง คะแนนเสียงที่หรือความ ขุ่นข้องหมองใจของคุณทักษิณกับ กับคนใต้ไหม หรือสิ่งที่คุณชวนบอกมาว่า เคยบอกพูดตลอดว่าคุณทักษิณเนี่ยเขา
คือคือก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าคุณชวนก็พูดซ้ำพูดซากผมผมผมว่าไม่ไม่ใช่มันก็เป็นเรื่องที่
ไม่ดูแล
ก็ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่ในคณะรัฐบาลก็ไปดูซิว่างบประมาณเรื่องถนนหนทางเนี่ย
รัฐบาล อืม
มันกี่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มันลงไปเสริมสร้างแล้วก็ปรับปรุงพัฒนา ถนนตั้งแต่อะไรฮะจังหวัดประจวบเพชรบุรี ลงไปถึงยะลาก็ก็ดูซิฮะว่าจะเสนออะไรกันมาอย่างไง ให้มันเป็นกิจจลักษณะผมว่าบนอย่างเดียวไม่ไม่ใช่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรัฐบาลร่วม
อืม
นะมันก็อยู่ในวิสัยที่จะเรียกร้องได้
อืม
กับอันที่สองเรื่องที่คุณแพทองธารไม่ไปภาคใต้อาจจะไม่ทันได้คิดหรือไม่มีคนบอก
อืม อืม ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
นะฮะนะนั่นนั่นไปนั่นนั่นเรื่องหนึ่งแต่ว่าอีกอันหนึ่งมันก็ยังมีความไม่สบายใจ
อืม อืม
เรื่องของ นโยบายปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ที่มีการฆ่าตัดตอนเรื่องของคือแซะ
อืม อืม ตากใบ
เรื่องของคุณตากใบอะไรทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับคุณพ่อ
อืม
เพราะนั้นก็ความรู้สึก มันอาจจะเป็นไปได้มันไม่ค่อยสบายใจ
อืม
นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องทาง จิตวิทยา อะไรต่างๆเหล่านี้แต่กลับมองอีกในแง่กลับมันกลับเป็นโอกาส
อืม
ที่จะไปทำอะไรให้มันอะไร
ดีขึ้น
ลดความทรงจำที่ไม่สวยงาม
ลดอา อืม
นะฮะเกี่ยวกับพฤติกรรมของรัฐบาลทักษิณชินวัตรแต่อดีต
แต่ตอนนี้มันเพิ่มไง มัน มันเพิ่มความ ความขุ่นข้องหมองใจเข้าไปอะครับ
ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองที่ไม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 ่ชาญฉลาดนะสิฮะ
อืม
มันก็ต้องแก้ปัญหาต้องวิ่งเข้าไปแก้ปัญหา